สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำ ต้นไม้ต้นนี้นะคะ ดอกสีชมพูหวานเหมาะสำหรับสร้างสีสันให้บ้านเรานะคะ ต้นนี้ก็คือ อเมริกันบิวตี้ หรือชมพูบิวตี้นั่นเองค่ะ ลักษณะดอกเขาเนี่ยก็จะเหมือน ออกเป็นที่ปลายยอดนะคะ ดอกเขาก็จะคล้ายๆดอกเข็มเนาะ แต่ ดอกรูปดอกเขาเนี่ยจะมนไม่เหมือนดอกเข็มซะทีเดียวเนาะ ก็เป็นต้นไม้ที่ออกดอกง่ายเลี้ยงง่ายเนาะ ชอบแดดจัดนะ ก็ อเมริกันบิวตี้เนี่ยนะชอบแดดเต็มวันอย่างต้นนี้เป็นต้นที่อยู่แดดเต็มวัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ถ้าอยู่ในที่ร่มหรือในที่ที่มีแดดน้อยเนาะ ก็จะทำให้มี แตกใบเยอะแยะไปหมดเลย แล้วก็ทรงพุ่มเขาเนี่ยเราจะต้องคอยตัดแต่งกิ่งอย่างสม่ำเสมอนะ ถ้าได้แดดดีๆ น้ำเพียงพอนะ เขาต้องการน้ำ เอ่อ มากเหมือนกันนะคะ ก็จะออกดอกให้ชมทั้งปีเลยนะ ดอกก็สวย แต่เสียดายนะคะ ดอกเขาเนี่ยไม่มีกลิ่นหอมเนาะ ก็ เอ่อ อเมริกันบิวตี้นะ ก็หาซื้อได้ง่ายๆเลยนะคะ ต้นเนี้ยเราซื้อมาจากออนไลน์นะ ต้นละ สิบห้า บาท สวยมากนะคะ ก็ ถ้าใครสนใจเนาะ ลองซื้อมาปลูกนะคะ ปลูกง่ายเนาะ อย่างเงี้ย ไม่ค่อยได้บำรุงอะไรเลยนะ ก็ตัดแต่งเขาบ้าง กิ่งเขาจะเก้งก้างเยอะไปหน่อยเนาะ ดอกเขาก็สวย ประดับในสวนนี่มีดอกให้เชยชมอยู่ตลอดทั้งปีเลยนะคะ เป็นต้นไม้ที่ปลูกง่ายแล้วก็สวยงามเนาะ ดอกเขาก็สวย สีหวาน ต้นนี้ปลูกง่ายจริงๆค่ะ ต้นนี้เนาะ ซื้อในรู้สึกจะซื้อใน Shopee เนาะ ก็ตอนแรกต้นนี้เราจะซื้อเข็ม ชมพูนุช ตอนนี้ เขาต้องให้เราซื้อถึงสองต้นเนาะ ก็เลยเลือกต้นนี้มาเห็นดอกเขาสีชมพูสวยๆ ก็ได้มาไม่ผิดหวังเลย เลี้ยงง่าย แล้วก็ปักชำง่ายด้วยนะ ขยายพันธุ์ก็ง่ายนะ ตามข้อเขาเนี่ยเขาจะ ข้อแก่ๆเนี่ยเขาก็จะมีรากติด สามารถตัดไปขยายพันธุ์ได้เลยนะคะ แนะนำเลยนะต้นนี้นะ ถ้าใครชอบสีชมพูหวานๆ อเมริกันบิวตี้ หรือชมพูบิวตี้นะ ปลูกแล้วไม่ผิดหวัง มีดอกให้เชยชมตลอดปีเลยค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ